มารู้จักกับคลินิกชุมชนอบอุ่นในจังหวัดสระบุรีนะคะ อันนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเสาไห้นะคะ แถวแถววัดต้นตาล เป็นคลินิกพยาบาลนะคะ เอ่อ เข้าร่วมกับโครงการสปสช ตั้งขึ้นเพื่อบริการคนไข้ในชุมชนเล็กๆนะคะ อยู่ในอำเภอ ก็จะมีสัญลักษณ์ของคลินิกชุมชนอบอุ่น แล้วก็ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ ก็จะเป็นประตูเปิดเข้าสองด้านได้นะคะ อันนี้เป็นด้านที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็มีเวลาเปิดปิดอยู่เนาะ เป็นประตูเลื่อนนะคะ พอเปิดเข้ามาก็จะเห็นความน่ารักของคลินิกนะคะ มีโต๊ะบริการคนไข้ให้นั่งรอ ห้าถึงสิบ ที่ แล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆสำหรับเด็กนะคะ คนไข้เด็กมานั่งได้ แล้วก็มีตุ๊กตาของเล่นให้เขาได้เล่นแบบระหว่างรอ ที่วัดส่วนสูงก็น่ารักนะคะ อ่า อันนี้ก็มองออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะมีป้ายอยู่ข้างหน้าเพื่อที่คนไข้ขับรถผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นว่าเป็นคลินิกนะคะ อ่า มาปิดประตูกันหน่อย เดี๋ยวแอร์ออก บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะ คนไข้ก็จะไม่ได้มากอะค่ะ วันหนึ่งก็สัก ห้าหก คนได้นะคะ เปิดช่วงเย็น